หนองจอกนะครับทุกผู้ชมครับ คนที่ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ย รีบขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปนะฮะ
กลางไม่ค่อยมา จะมาปลายกับเบส อันนี้มาปลายกับเบส
เหรอ
อยากได้กลาง
นะ แล้วมันจบเพราะมันไม่มีอะไรถ่วงแล้ว
เดี๋ยวนะ
มันจริงหรือเปล่าอะไรยังไง
อันนี้มาปลายกับเบส
คุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมครับ
อยากได้กลาง ลองเอาตัวนี้สิ
นะฮะ
นั่นแหละตัวนี้ <laughs> ตัวนี้แหละ
สมมุติ
อ๋อลืมให้ดู
นะบางและเนี่ยบอก
เดี๋ยวเข้าไปโหลด อัปโหลดทีเดียว
ขึ้นตอน3 ทุ่มวันที่10 พฤศจิกายน
ใครอยาก สนใจอะไรค่อยมาถามนะครับ
ตลาดนัดลำอีรั้วถนนเชื่อมสอง
<laughs>